JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆค่ะ วันนี้เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย ส่วนคุณครูวาสบายดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะ ก็จะมาสอนวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้นะคะ เรื่องสระต่างๆนะคะ ในภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเรียนรู้สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ และสระอูกันนะคะ เด็กๆ นอกจากนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาฝึกอ่านนะคะ ผสมสระอีกด้วยค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะฝึกอ่านกันแล้วหรือยังคะ ถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับสระ แล้วก็ฝึกอ่านสระกันเลยค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆดูนะคะว่าเด็กๆเห็นสระอะไรเอ่ย ไหนจะมีเด็กคนไหนตอบคุณครูวาได้นะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากเลยค่ะ สระอะนั่นเองค่ะ สระอะนะคะ เขาจะเขียนไว้หลังพยัญชนะนะคะ เด็กๆ เมื่อเรานำมาผสมกับพยัญชนะแล้วนะคะ ก็จะอ่านออกเสียงพยัญชนะนั้นนะคะ ผสมด้วยสระอะนะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆมาดูซิว่าเด็กๆเห็นพยัญชนะอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ พยัญชนะกอไก่ใช่ไหมคะเด็กๆกอไก่นะคะกับสระอะนะคะ เราสามารถอ่านผสมคำได้ดังนี้นะคะเด็กๆกออะกะ กออะกะ เด็กๆลองอ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะกออะกะ ต่อไปนะคะเด็กๆเห็นเป็นพยัญชนะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ จอจานนั่นเองค่ะ จอจานนะคะ ผสมกับสระอะนะคะ อ่านว่า จออะจะ จออะจะ ไหนเด็กๆลองอ่านตามคุณครูสิคะ จออะจะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ ก็เป็นพยัญชนะปอปานั่นเอง ปอปาตากลมนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ ปอปานะคะ กับสระอะนะคะ เราอ่านผสมคำได้ว่า ปออะปะ ปออะปะ เด็กๆอ่านตามคุณครูวาอีกครั้งนะคะ ปออะปะ ต่อไปนะคะคือพยัญชนะอะไรคะเด็กๆที่อยู่ข้างหน้า เก่งมากค่ะ ตอเต่านะคะเด็กๆ ตอเต่านะคะ ผสมกับสระอะนะคะ เราสามารถอ่านได้ว่า ตออะตะ ตออะตะ ไหนเด็กๆลองอ่านตามคุณครูสิคะ ตออะตะ เก่งมากค่ะ
ต่อไปนะคะเด็กๆ ที่เด็กๆเห็นต่อไปนี้เขาเรียกว่าสระอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เขาเรียกว่าสระอานะคะ สระอานะคะ เขาก็จะเขียนไว้หลังพยัญชนะเหมือนกันนะคะ เหมือนสระอะเลยค่ะ เมื่อนำมาผสมกับพยัญชนะนะคะ จะออกเสียงพยัญชนะนั้นนะคะ ผสมด้วยสระอานั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นพยัญชนะอะไรเอ่ย ขอไข่นะคะ ขอไข่กับสระอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ กับสระอานะคะ ขอไข่กับสระอานะคะ เราสามารถอ่านผสมคำได้ว่า ขออาขา ขออาขา ไหนเด็กๆลองอ่านตามคุณครูวาสิคะ ขออาขา เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆค่ะ ตอเต่านะคะกับสระอานะคะ เราสามารถนะคะอ่านผสมคำได้ว่า ตออาตา ตออาตา ไหนเด็กๆลองอ่านตามคุณครูวานะคะ ตออาตา ต่อไปนะคะเด็กๆ พยัญชนะยอยักษ์นะคะ กับสระอานะคะเด็กๆ เราสามารถอ่านผสมคำได้ว่า ยออายา ยออายา อ่านตามคุณครูวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยออายา ต่อไปนะคะเด็กๆ พยัญชนะอะไรเอ่ยที่เด็กๆเห็นคะ เก่งมากค่ะ ออ่างนะคะเด็กๆ ออ่างกับสระอานะคะ เราสามารถอ่านผสมคำได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ออาอา ออาอา เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ออาอา ต่อไปนะคะที่เด็กๆเห็นนะคะ เขาเรียกว่าสระอินั่นเองนะคะ เด็กๆคะสระอินะคะ เขาจะเขียนไว้บนพยัญชนะนะคะ เมื่อเรานำมาผสมนะคะกับพยัญชนะจะออกเสียงพยัญชนะนั้นนะคะผสมด้วยสระอินั่นเองค่ะ ทีนี้เด็กจะเห็นนะคะ พยัญชนะจอจานนะคะ และก็สระอิที่อยู่ด้านบนจอจานนะคะ เราสามารถอ่านผสมคำได้ว่า จออิจิ จออิจิ เด็กๆลองอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จออิจิ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ พยัญชนะตอเต่านะคะ แล้วก็มีสระอิอยู่ด้านบนนะคะเด็กๆ เราสามารถอ่านผสมคำได้ว่า ตออิติ ตออิติ ไหนเด็กๆเราอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งสิคะ ตออิติ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ คือพยัญชนะอะไรคะเด็กๆ เด็กคนไหนตอบคุณครูวาได้นะ เก่งมากเลยค่ะ บอใบไม้ใช่ไหมคะ บอใบไม้นะคะ ด้านบนนะคะของพยัญชนะบอใบไม้นะคะ ก็คือสระอินั่นเองค่ะ เราสามารถนะคะอ่านผสมคำนะคะ ได้ดังนี้ค่ะ ก็คือบออิบิ บออิ บิ เด็กๆอ่านตามคุณครูวานะคะ บออิ บิ เก่งมากเลยค่ะ ไหนใครอ่านได้ อย่าลืมปรบมือให้ตัวเองนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆที่เด็กเห็นนะคะ เขาก็คือสระอีนั่นเองค่ะ เด็กๆขาสระอีเนี่ย เด็กๆสามารถสังเกตได้ง่ายๆนะคะ ว่าสระอีเขาจะมีขีดเห็นไหมคะ1ขีดนะคะ เราสามารถแทนได้ว่าเขานะคะมีเพื่อน1คนนะคะ เขาก็เลยมีขีดเดียวนะคะ ถ้ามีขีดเดียวมีเพื่อนเนี่ยเรียกว่าสระอีนะคะ ถ้าไม่มีขีดเลยนะคะ1ขีด2ขีดเรียกว่าสระอินะคะ สระอิเนี่ยเขาจะไม่มีเพื่อนเลยสักคนนะคะเด็กๆ ส่วนสระอีนะคะ จะเขียนไว้บนพยัญชนะนะคะ เมื่อนำมาผสมกับพยัญชนะนะคะ เด็กๆ จะออกเสียงพยัญชนะนั้นผสมด้วยสระอีนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าเขาคือพยัญชนะอะไรคะ นอหนูใช่ไหมคะ นอหนูกับสระอีนะคะ เราสามารถอ่านผสมคำได้ว่า นออีนี นออีนี อ่านตามคุณครูวาอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ นออีนี ไปนะคะเด็กๆ คือพยัญชนะอะไรคะเด็กๆคะ มอม้านั่นเองนะคะ มอม้านะคะ แล้วก็มีสระอะไรด้วยคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ สระอีนะคะ เราสามารถผสมคำได้ว่า มออีมี อ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มออีมี มออีมีคำนี้นะคะ ก็จะอ่านว่ามีนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เขาก็คือ พยัญชนะพอพานนั่นเองค่ะ พอพานนะคะ กับสระอีนะคะ เราสามารถอ่านผสมคำได้ว่า พออีพี พออีพี เด็กๆอ่านตามคุณครูวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ พออีพี คำนี้นะคะ เราก็จะสามารถอ่านได้ว่า พีนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเห็นเป็นพยัญชนะอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ สอเสือนะคะ สอเสือเนี่ยเขาจะคล้ายกับลอลิงนะคะ แต่ว่าสอเสือนะคะจะต่างกับที่ลอลิงตรงที่ลอลิงนะคะเขาจะไม่มีหางนะคะเด็กๆ แต่ว่าสอเสือนี่เขามีหางเห็นไหมคะ สอเสือนะคะผสมกับสระอีนะคะเด็กๆ เราสามารถอ่านได้ว่า สออีสี สออีสี ต่อไปนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่านี่คือสระอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ ที่เด็กเห็นนะคะก็คือสระอึนั่นเองค่ะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าสระอึเนี่ยเขาจะมีวงกลมเห็นไหมคะ อยู่ตรงริมทางด้านขวามือของเด็กๆนะคะ นั่นก็คือสระอึนั่นเองค่ะ สระอึนะคะเด็กๆเขาจะเขียนไว้บนพยัญชนะนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะนำมาผสมกับพยัญชนะนะคะ จะอ่านออกเสียงพยัญชนะนั้นนะคะผสมด้วยสระอึนะคะเด็กๆค่ะ ต่อไปนะคะ พยัญชนะอะไรเอ่ยเด็กๆกอไก่นะคะกอไก่นะคะ กับสระอึนะคะ เราสามารถอ่านผสมคำได้ว่ากออึ กึ กออึ กึ ไหนเด็กๆลองอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ กอ อึ กึ เก่งมากเลยค่ะ ไหนใครอ่านได้บ้าง ยกมือขึ้นให้คุณครูดูหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะ คือพยัญชนะอะไรคะเด็กๆ ไหนใครตอบคุณครูได้บ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ เขาก็คือบอใบไม้นะคะ สระอึนะคะ เราสามารถอ่านผสมคำได้ว่า บออึ บึ บออึ บึ อ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ บออึ บึ ต่อไปนะคะเด็กๆ เขาคือพยัญชนะอะไรคะ เอ๊ะ ไหนใครจะรู้บ้างนะ เก่งมากค่ะ ดอเด็กนะคะ แล้วก็มีสระอึด้วยนะคะ คำนี้นะคะเราสามารถอ่านผสมคำได้ว่า ดอ อึ ดึ ดอ อึ ดึ อ่านตามคุณครูวาอีกรอบนึงนะคะเด็กๆ ดอ อึ ดึ เอ พยัญชนะตัวนี้เรียกว่าอะไรนะ เก่งมากค่ะ หอหีบนั่นเองค่ะเด็กๆ หอหีบนะคะ กับสระอึนะคะ เรานะคะสามารถอ่านผสมคำได้ว่า หอ อึ หึ หอ อึ หึ อ่านตามคุณครูวาอีกรอบนึงนะคะ หอ อึ หึ ต่อไปนะคะเด็กๆ ที่เด็กๆเห็นอยู่นั้น เขาเรียกว่าสระอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ เขาเรียกว่าสระอือนะคะเด็กๆ สระอือนะคะ มีเพื่อนกี่คนคะเด็กๆ สระอือนะคะ เขามีเพื่อน2คน เด็กๆดูที่ขีดนะคะ เขามีกี่ขีดคะ ไหนเด็กๆลองนับสิคะ 1 2 เห็นไหมคะ เขามี2ขีด แสดงว่าเขานะคะ มีเพื่อนนะคะ 2คนนั่นเองค่ะ สระอือนะคะ เขียนไว้บนพยัญชนะนะคะ เด็กๆ เมื่อนำมาผสมกับพยัญชนะ จะอ่านออกเสียงพยัญชนะนั้นนะคะ ผสมด้วยสระอือนะคะ แต่การใช้สระอือจะต้องมีออ่างนะคะ มาประกอบด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าทำไมสระอือนะคะ ถึงมีออ่างอยู่ท้าย ก็เพราะว่าคำสระอือนะคะ ไม่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะ ก็เลยต้องมีตัวออ่างอยู่ท้ายนะคะ เพื่อจะได้เห็นได้ถนัดนะคะ ต่อไปเด็กดูสิคะว่าพยัญชนะตัวแรก คือพยัญชนะอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ถอถุงใช่ไหมคะ ถอถุงสระอือนะคะ เราสามารถอ่านผสมคำได้ว่า ถอ อือ ถือ ถอ อือ ถือ เด็กๆลองอ่านตามคุณครูวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถอ อือ ถือ ต่อไปนะคะ เด็กๆเห็นเป็นพยัญชนะอะไรเอ่ย พยัญชนะตัวแรกนะคะ ก็คือตอเต่านั่นเองค่ะ ตอเต่าและสระอือนะคะ เด็กๆสามารถอ่านผสมคำได้ดังต่อไปนี้นะคะ ตอ อือ ตือ ตอ อือ ตือ ตอ อือ ตือ เด็กๆลองอ่านตามคุณครูวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอ อือ ตือ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆเห็นเป็นพยัญชนะอะไรคะ พยัญชนะคำแรกตัวแรกเลย บอใบไม้ใช่ไหมคะ บอใบไม้นะคะ และสระอือนะคะ เราสามารถนะคะ อ่านผสมคำได้ดังต่อไปนี้เลยนะคะ บอ อือ บือ บอ อือ บือ เด็กๆลองอ่านตามคุณครูวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ บอ อือ บือ เก่งที่สุดเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เอ พยัญชนะอะไรเอ่ยคะเด็กๆ ลอลิงนะคะเด็กๆค่ะ ลอลิงนะคะ แล้วก็สระอะไรเอ่ย สระอือนะคะ ลอลิง สระอือนะคะ เราสามารถอ่านผสมคำได้ว่า ลอ อือ ลือ ลอ อือ ลือ ไหนเด็กๆลองอ่านตามคุณครูวาสิคะ ลอ อือ ลือ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆคะ เขาเรียกว่าสระอะไรคะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตดูสิ จะมีใครรู้ไหมคะว่าสระที่มีหน้าตาแบบนี้เนี่ย เขาเรียกว่าสระอะไรนะ เก่งมากเลยค่ะ เขาคือสระอุนั่นเองค่ะ สระอุนะคะเด็กๆ
จะเขียนไว้นะคะ ใต้พยัญชนะนะคะ เมื่อเรานะคะนำมาผสมกับพยัญชนะนะคะ จะออกเสียงพยัญชนะนั้นนะคะ ผสมด้วยสระอุค่ะ
ต่อไปนะคะเด็กๆ เอ๊ะ นี่คือพยัญชนะอะไรเอ่ย ใครจะตอบคุณครูวาได้นะ เก่งมากเลยค่ะ พยัญชนะนี้นะคะ ก็คือจอจานนั่นเองค่ะ จอจานนะคะ สระอุนะคะ เราสามารถอ่านผสมคำได้ว่า จออุ จุ จออุ จุ ไหนเด็กๆลองอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จออุ จุ ต่อไปนะคะเด็กๆ พยัญชนะอะไรเอ่ย ผอผึ้งนะคะ ผอผึ้งนะคะ แล้วก็สระอุนะคะ เราสามารถอ่านผสมคำนะคะ ได้ว่า ผออุ ผุ ผออุ ผุ อย่างเช่น ฟันผุ เห็นไหมคะ ฟันผุดีไหมเด็กๆคะ ไม่ดีนะคะ ฟันผุเนี่ยจะทำให้เราปวดฟันนะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องแปรงฟันด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ฟันผุนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆเด็กๆเห็น พยัญชนะอะไรเอ่ย พยัญชนะยอยักษ์ใช่ไหมคะยอยักษ์เขี้ยวใหญ่นะคะยอยักษ์ผสมกับสระอุนะคะเราสามารถอ่านได้ว่า ยออุ ยุ ยออุ ยุ ยออุยุเด็กๆลองอ่านตามคุณครูวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยออุ ยุ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆพยัญชนะอะไรนะ เก่งมากเลยค่ะดอเด็กนั่นเองค่ะดอเด็กเนี่ยเขาจะไม่มีหัวแตกๆนะคะเวลาเด็กๆเขียนพยัญชนะเด็กๆต้องดูให้ดีๆนะคะ พยัญชนะตัวนี้นะคะก็คือดอเด็กนั่นเองค่ะดอเด็กนะคะสระอุเราสามารถอ่านออกเสียงผสมคำได้ว่าดออุ ดุ ดออุ ดุ ไหนเด็กๆลองอ่านตามคุณครูวาอีกครั้งหนึ่งนะคะดอ อุ ดุ ต่อมานะคะเด็กๆก็มาถึงสระตัวสุดท้ายนะคะของเราแล้วนะคะเด็กๆสระที่เด็กๆเห็นอยู่นี้นะคะคือสระอะไรเอ่ยไหนมีใครตอบคุณครูวาได้ไหมคะ สระที่เด็กๆเห็นอยู่นั้นนะคะก็คือสระอูนั่นเองค่ะสระอูนะคะจะเขียนไว้ใต้พยัญชนะนั่นเองค่ะเมื่อเรานะคะนำมาผสมกับพยัญชนะนะคะก็จะออกเสียงพยัญชนะนั้นนะคะผสมด้วยสระอูนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆพยัญชนะอะไรนะ เด็กๆลืมกันหรือยังคะ ถ้ายังไม่ลืมนะคะไหนบอกคุณครูหน่อยนะคะว่าเขาคือพยัญชนะอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะเขานะคะก็คือพยัญชนะดอเด็กนั่นเองค่ะดอเด็กนะคะผสมกับสระอูนะคะเราสามารถอ่านออกเสียงได้ดังต่อไปนี้เลยค่ะดออู ดูดอ อู ดูดออูดูไหนเด็กๆลองอ่านให้คุณครูฟังอีกครั้งหนึ่งสิคะ เก่งมากเลยค่ะคำนี้นะคะเราก็สามารถอ่านได้ว่าดออูดูแปลว่าดูนั่นเองค่ะยกตัวอย่างเช่นเด็กๆดูอะไรคะ เด็กๆดูรูปภาพเด็กๆดูอะไรดูดินสอเป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ เอ เขาคือพยัญชนะอะไรเอ่ย เด็กๆยังจำได้อยู่ไหมคะ มีหางยาวๆด้วยนะ พยัญชนะนี้ แล้วคุณครูจะใบ้ให้นิดนึงนะคะ เขาอาศัยอยู่ในน้ำ เอ เขาคือพยัญชนะอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เขานะคะ ก็คือพยัญชนะปอปลานั่นเองค่ะ ปอปลานะคะ กับสระอูนะคะ เราสามารถอ่านผสมคำได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ปอ อู ปู ปอ อู ปู เด็กๆอ่านตามคุณครูวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปอ อู ปู เด็กๆเคยเห็นปูไหมคะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าปูเนี่ยมีกี่ขา เอ ติ๊กตอก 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 ปูจริงๆแล้วเนี่ย เราเข้าใจว่าปูนะคะ มี8ขาใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ว่าจริงๆแล้วนั้นนะคะ ปูเนี่ยมีทั้งหมด10ขานะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะมีขา5คู่ค่ะ ดังนั้นนะคะ ปูจึงมี10ขานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ พยัญชนะอะไรนะ ที่เขานะคะ เป็นสัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็มีความอันตรายดุร้ายเป็นที่สุด เด็กๆห้ามไปอยู่ใกล้ๆเด็ดขาด เอ๊ะ เขาคืออะไรนะ เวลาเขาขู่จะมีเสียงดังฟ่อๆอีกด้วยนะเด็กๆ แล้วเขาก็ไม่มีขา เก่งมากค่ะ เขาก็คือพยัญชนะงองูนั่นเองค่ะ งองูนะคะ สระอูนะคะ เราสามารถอ่านผสมคำได้ดังต่อไปนี้เลยค่ะเด็กๆ งอ อู งู งอ อู งู อ่านตามคุณครูวาอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ งอ อู งู งูนะคะเด็กๆ เป็นสัตว์ที่ดุร้ายมาก ถ้าเด็กๆไปเจอ เด็กๆต้องรีบหนีไปให้ไกลๆเลยค่ะ เอามือไปจับเขาได้ไหมคะ ไม่ได้เลย อันตรายมากๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจึงไม่ควรไปอยู่ใกล้ๆ หรือว่าไปหยิบกิ่งไม้มาเขี่ยก็ไม่ได้นะคะเด็กๆ เพราะว่าเรานะคะจะถูกงูกัดได้ และเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นคำสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ เอ เขาคือพยัญชนะอะไรเอ่ย เก่งมากเลย เขาคือพยัญชนะพอพานนั่นเองค่ะ พอพานกับสระอูนะคะ เราสามารถอ่านผสมคำได้ดังต่อไปนี้เลยค่ะ พอ อู ภู พอ อู ภู พอ อู ภู ไหนเด็กๆลองอ่านตามคุณครูวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอ อู ภู เก่งมากเลยค่ะ คำว่าภูนะคะ เราสามารถใช้เป็นลักษณะคำนามนะคะ เช่น ทุเรียนหนึ่งพู เป็นต้นนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสระและการอ่านออกเสียงสระไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาทบทวนสระกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู วันนี้นะคะ นอกจากเด็กๆนะคะ จะได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับสระต่างๆนะคะ เด็กๆนะคะ ยังได้ทบทวนพยัญชนะ และก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการออกเสียงอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูวานะคะ ก็ขอฝากความห่วงใยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะคะ เลือกรับประทานอาหารนะคะ ที่มีประโยชน์ เช่น ผัก ผลไม้ แล้วก็นมนะคะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ ออกจากบ้าน เด็กๆต้องอย่าลืมสวมอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้องอย่าลืมสวมแมส แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ อยากอ่านหนังสือเก่งๆนะคะ อยากเขียนหนังสือได้เก่งๆ เด็กๆอย่าลืมทบทวนความรู้อยู่เสมอนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูวานะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ